บรรยากาศตอนเช้าๆครับ นี่ บรรยากาศเช้าๆแสงแดดสวยๆตื่นสายครับวันนี้ มาดูเบ็ดที่เราใส่กันนะครับวันนี้ ไม่มีอาการครับเงียบครับ ตอนนี้เดี๋ยว เก็บเบ็ดก่อน ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนครับบรรยากาศรอบๆบ้านท้องทุ่งนาครับ สวยงาม โอ้ย คันนี้มีอาการครับ ผมมองหาเบ็ดอยู่ตั้งนานครับบ่เบ็ดไปไหนครับโอ้โห ลอยครับดู อยู่ไหม อยู่ไหมครับ โอ้โหน่าจะไม่อยู่ครับนี่ โอ้โหน่าจะไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โหไม่อยู่ครับ โอ้เสียดายครับเสียดายเสียดายเสียดาย อยู่นะครับเป็นปลาดุกครับโอ้คิดว่ามันตายครับคิดว่ามันไม่อยู่ครับแต่จะอยู่ครับ เป็นปลาดุกใหญ่ครับนี่ ดุกใหญ่ครับนี่โอ้โห คิดว่าไม่อยู่ครับอยู่จริงๆครับ โอ้ยตายแล้วครับตายนานแล้วเนี่ย อืมครับผม หนึ่งแต้มครับวันนี้ ดูไปเรื่อยๆครับเมื่อกี้คันเมื่อกี้โอ้โหอุ้มลุ่มเลยครับ เราใส่ไปอีกคันนึงคันนี้ฮะ คันนี้ไม่มีไม่มีอาการครับ โอ้โหคันนี้ไม่มีอาการแต่คันนู้นมีอาการครับนู่น คันโกงนะครับนู่นมองเห็นไหมครับ คันโกงเลยครับเดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวเอาคันนี้ขึ้นก่อนครับ คันนี้ไม่มีอาการครับ บรรยากาศทุ่งนาป่าลำพันครับดิป่าลำพันลกๆเลยครับดิ โอ้โห ทุ่งนาป่าลำพันลกๆเลย มาครับเดินตามมา ดูคันนี้มีอากาศครับคันนี้โอ้โห คันนี้โก่งลงไปเลยครับ ดูครับ จะอยู่ไหม จะอยู่ไหมจะอยู่ไหมคันแบบนี้ ไม่น่าอยู่ครับนี่รุดครับโอ้โห ไม่อยู่จริงๆครับ คันงุ่มลงไปแล้วครับ ไป ดูกันต่อไปครับ เดี๋ยว มีอากาศจะถ่ายดูครับ มาดูครับสองหลังนี่ครับ หลังนี่ไม่มีอาการครับแต่หลังนี่ครับหลังนี้ครับ มันแบบ มันยบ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 นะครับ ยบเหมือนมันปลาโดดหรือเปล่า ลองดูครับดูครับดูครับ โอ้มันตัวอะไรครับ จริงจริงครับ จริงครับโอ้ โอเคครับปรากฏครับ เอาได้เอาสองตัวครับ โอเค ปลาอะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยว ปลดครับ ขี่ครับสองตัวครับ สรุปได้ สามแต้มครับ ตัวเป็นสองแต้มครับนี่ ปล่อยไว้ในโอ่งกันครับตัวเป็น แล้วดุกตายใหญ่ตัวนึงครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ ขอไปทำปลาก่อนนะครับ ตายโซตายตัวหนึ่ง เป็ดสิบห้าคันครับ โอเคครับ หมาย คลองขางบ้านครับ